งานก่อสร้างหรือว่างานสร้าง ศาสนสถานเพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนาที่ ที่เรามีความตั้งใจมาตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย สิ่งที่เราตกผลึกแล้วก็ เข้าใจแล้วก็เข้าถึงแล้วก็คิดได้ว่าการทำงานรับใช้พระพุทธศาสนาเนี่ยถ้าเราเชื่อในพุทธบารมีของพุทธองค์ ซึ่งในคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยเน้นเรื่องความบริสุทธิ์ เน้นเรื่องความเจตนาที่ เป็นกุศล เน้นเรื่องของ กุศลจิตในการทำงาน เราไม่เน้นเรื่องของความสำเร็จของงานทุกชิ้น เพราะงานบางชิ้นเราทำ นับหนึ่งนับสองนับสามให้เขา แต่ไปประสบไปประสบความสำเร็จที่คนอื่นเขาที่มาต่อยอดต่อ เราก็ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกแย่ แต่เรารู้สึกภูมิใจว่าเรานับหนึ่งนับสองให้เขาการนับหนึ่งนับสองนี่เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะมันต้องบุกเบิก ต้องรังสรรค์งานก่อนแล้วก็ต้อง คิดกลวิธีต่างๆในการทำงาน มันการทำงานเนี่ย ผมเชื่ออย่างว่าไม่จำเป็นต้องให้สำเร็จ ทุกชิ้นทุกงานด้วยตัวเราเองทั้งหมด แต่ ตอนที่เราทำงาน จิตเราต้องบริสุทธิ์พอ จิตเราต้องรักษาความมั่นคงในจิต ส่วนความสำเร็จเป็นเรื่องมา เป็นเรื่องรองไม่ใช่เรื่องใหญ่ ผมถือคตินี้มาตลอดว่า ทำในสิ่งที่ยาก นับหนึ่งไม่ชัวร์ไม่นับสอง สองไม่ชัวร์ไม่นับสาม สามไม่ชัวร์ไม่นับสี่ งั้นเราจะทำงานแบบ ไม่ให้ผิดพลาดเลย การทำงานนี่คือ ต้อง แน่ใจว่าดีที่สุดเราถึงจะทำถึงจะตัดสินใจ เพราะหลักคิดในการทำงาน หลายชิ้นงานที่เราทำ ไม่ได้สำเร็จเพราะตัวเรา แต่ มีความภูมิใจกับทุกชิ้นงานที่เราเป็นฝ่ายไปนับหนึ่งนับสองนับสามให้เขา ส่วนสี่ห้าหกเจ็ดแปดจนเสร็จ ก็มีคนมาต่อยอด เราก็ถือว่านั่นก็เป็นผลงานที่ยาก ที่เราได้ไปบุกเบิกให้เขา ก็ไม่ได้ยึดถือว่ายึดมั่นถือมั่นว่าต้องสำเร็จด้วยตัวเราเสมอไป แต่สำคัญคือครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ตลอดว่าตอนที่ทำงานให้รับใช้พระพุทธศาสนา ถ้าเราศรัทธาในพระพุทธบารมีของพุทธองค์แล้วเนี่ยต้องทำด้วยใจบริสุทธิ์ ต้องจิตใจต้องผ่องแผ้ว ต้อง เคารพตัวเอง ต้องมองข้ามเรื่องอมิสสินจ้าง ต้องไม่ไม่ ไม่รับปัจจัยที่ทำให้ งานเสียหายต่อส่วนรวม ซึ่งเราถือคติเป็นเป็นทัศนคติ เป็นเจตนคติหลักของเราว่าจะไม่รับ เงินบาป หรือเงินที่ ทำให้ผลงาน ขาดความบริสุทธิ์ เพราะถ้างานขาดความบริสุทธิ์ ความขลัง ความมีจิตวิญญาณของงานชิ้นนั้นก็จะไม่เกิด เพราะฉะนั้นงานที่สร้างเนี่ยมันเหมือนแค่สร้างวัตถุชิ้นหนึ่ง ถ้าขาดความบริสุทธิ์มันก็จะขาดความขลัง เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนจะสร้างงานให้กับศักดิ์สิทธิ์ให้กับศาสนสถานเนี่ย ต้องทำให้งานชิ้นนั้นมีความขลังและบริสุทธิ์ ให้คนยกมือไหว้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วยตัวเขาเอง โดยไม่ต้องมีใครมาบังคับ โดยไม่มีใครมากำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น แต่ให้เขาเกิดจากศรัทธาในตัวเขาเองจากจิตวิญญาณของเขา ที่มีความศรัทธาต่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเห็นว่าน่านับถือ ด้วยพลังที่เขาต้องสัมผัสได้ด้วยตัวเอง เพราะการสร้างงานให้ศาสนสถานเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือความบริสุทธิ์ ต้องสร้างด้วยความบริสุทธิ์ใจ ทัศนคติในการทำงานก็ต้องเป็นเชิงบวก การก้าวข้ามแต่ละชิ้นแต่ละงานเนี่ย ต้องอดทนต้องใช้ความเพียรวิริยะอุตสาหะ ใช้ขันติบารมีใช้วิริยะบารมีใช้อุเบกขาบารมี ใช้ปัญญาบารมี สุดท้ายเราก็ต้อง เข้าใจในสัจธรรมว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรดีที่สุดยังไง ก็ไม่พ้นการติฉินนินทาให้ร้าย อันสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ให้ได้ ในในทัศนะของข้าพเจ้าที่ที่ทำงานให้กับพระพุทธศาสนามา ก็พยายามอุเบกขาวางเฉย แล้วก็สุดท้ายก็ต้องให้อภัย กับคนที่ เขาตำหนิติเตียนหรือติติงเรา หรือหมั่นไส้เราหรืออิจฉาริษยาหรืออะไรก็ตาม ต้องก้าวข้ามให้พ้น และทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว ผมถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานรับใช้พระพุทธศาสนา อย่างที่สุด